สวัสดีครับ วันนี้คุณก็จะมาสอนวิธีการสมัคร ID Coupang นะครับ หรือว่า Coupang นั่นเองนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าตรงวงกลมเลยครับ เสร็จแล้วก็มากดตรงที่อยู่ในวงกลมแดงเช่นกันครับ พอกดเข้าไปจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดการสมัครก็คือในวงกลมเลยนะครับ พอเรากดเสร็จนะครับ เข้ามามันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ในช่องแรกนะครับ ให้เราใส่อีเมลของเรานะครับ ซึ่งคุณบอกไว้ใน TikTok ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่าให้เราเตรียมอีเมลแล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับ ในการสมัครแอปพลิเคชัน Coupang นะครับ เราก็ใส่อีเมลได้เลยครับ โอเค พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปช่องที่2นะครับ จะเป็นรหัสผ่านนะครับ ซึ่งรหัสผ่านนะครับ จะต้องมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีตัวเลขด้วยนะครับ ก็คือ 8 ตัวขึ้นไปนะครับ ก็คือต้องมีทั้งตัวหนังสือแล้วก็มีทั้งตัวเลขนะครับ 8 ตัวขึ้นไปจะเป็นรหัสอะไรก็ใส่ได้ตามที่เราสะดวกได้เลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ พอเราใส่เสร็จนะครับ เราก็จะมาต่อกันที่ช่องที่3นะครับ ซึ่งในช่องที่3นี้นะครับ เป็นช่องที่เอาไว้ใส่ชื่อนะครับ คุณแนะนำว่าให้ใส่ชื่อและนามสกุลจริงของเรานะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เริ่มต้นด้วยนามสกุลก่อนแล้วค่อยใส่ชื่อนะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ใส่ชื่อนามสกุลจริงที่ตรงกับบัญชีธนาคารของเราด้วยนะครับ เพราะว่าในอนาคตนะครับ เผื่อเราอยากยกเลิกสินค้านะครับ Coupang เขาจะทำการคืนเงินให้เราอยู่2วิธีนะครับ ก็คือการคืนผ่านบัญชีธนาคารนะครับ กับวิธีคืนแบบผ่านคูเพย์นะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ชื่อไม่ตรงกับบัญชีธนาคารนะครับ เราจะไม่สามารถได้เงินคืนได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลไม่ตรงกันนะครับ Coupang เขาก็จะไม่ยอมคืนเงินให้เรานะครับ ในบัญชีธนาคารนะครับ เราก็อาจจะต้องเสียเงินตรงนั้นไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ ช่องที่4นะครับ ก็คือเบอร์โทรของเรานั่นเองนะครับ ก็ให้เราใส่เบอร์โทรของเราไปเลยครับ หลังจากที่เราใส่เบอร์โทรเสร็จนะครับ เราก็มาติ๊กตรงช่องนี้เลยครับ ในวงกลมนะครับ ติ๊กอันนั้นนะครับ มันจะขึ้นถูกหมดเลยนะครับ ทุกช่องเลยนะครับ ติ๊กอันเดียวเลยครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้กดตรงสีน้ำเงินในวงกลมเลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเสร็จก็เป็นอันสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใน Coupang จากนั้นนะครับเราก็มาลองล็อกอินกันดูนะครับ ให้กดในวงกลมเลยครับ จากนั้นก็ให้กดในวงกลมอีกทีนะครับ เพื่อเป็นการล็อกเอาท์ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะลองล็อกอินใหม่นะครับ เพราะว่าสังเกตนะครับว่า ชื่อมันจะยังไม่ขึ้นนะครับ ให้เราล็อกเอาท์ออกครับ พอล็อกเอาท์ออกเสร็จนะครับ ก็ให้เรากดล็อกอินใหม่นะครับ แล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ หน้าล็อกอินก็ให้เราใส่ช่องแรกนะครับ ใส่อีเมลที่เราสมัคร ตอนที่สมัคร ID ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ช่องที่ 2 ก็เป็นรหัสผ่านของเรานะครับ ให้เราใส่เข้าไปเลย พอเราใส่เสร็จเราก็กดตรงสีน้ำเงินเลยนะครับ เพื่อที่จะล็อกอิน เห็นไหมครับ พอเข้ามาหน้านี้จะเห็นว่าชื่อของเราขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราสมัคร ID เสร็จนะครับ เดี๋ยวคุณจะแถม การใส่ที่อยู่ให้ด้วยเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราสมัคร ID เนี่ย มันจะยังไม่มีที่อยู่ของเราให้นะครับ เราก็ต้องไปกรอกเองนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ ในวงกลมเลยนะครับ พอกดเข้าไปในวงกลมแล้วจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ก็ให้เรากดในวงกลมอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ ในวงกลมนะครับ กดเข้าไปเพื่อเพิ่มที่อยู่นะครับ ช่องแรกนะครับ จะเป็นใส่ชื่อผู้รับนะครับ ช่องที่ 2 จะเป็นช่องค้นหาที่อยู่นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ อาจจะยากสำหรับคนที่ไม่ได้ภาษาเกาหลีนิดนึงนะครับ อาจจะต้องหาคนเกาหลีหรือว่าคนที่ได้ภาษานิดนึงมาช่วยดูให้นะครับ ถ้าเรา search เสร็จแล้วมันจะมีข้อมูลขึ้นมาให้เราเลยนะครับ ให้เลือกเลยว่าใช่ที่อยู่นี้ไหมที่อยู่นี้ไหมตามรูปเลยนะครับ มันจะมีมาให้เลือก เราก็เลือกได้เลยครับว่าที่อยู่เราเนี่ยมันตรงกับอันไหนนะครับ ที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ จากนั้นช่องที่ 3 นะครับ เป็นช่องใส่ข้อมูลที่อยู่เพิ่มเติมนะครับ อาทิเช่นนะครับ อย่างเลขห้องนะครับ เลขตึกนะครับ หรือว่าจะเป็นชื่อร้าน หรือว่าเป็นชื่อตึกที่เราอยู่ คือเป็นข้อมูลเพิ่มเติมของที่อยู่ของเราครับ พยายามใส่ให้ละเอียดนะครับ เพราะว่ามันจะได้ป้องกัน การตกหล่นของสินค้าไม่ถึงเราอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องพยายามใส่ข้อมูลให้มันชัดเจนที่สุดแล้วก็ครบถ้วนที่สุดครับ แบบนี้จะชัวร์กว่านะครับ จากนั้นนะครับ ช่องที่ 4 ก็ให้เราใส่เบอร์โทรของเราเนี่ยครับ ใส่เบอร์โทรติดต่อของเราได้เลยครับ ตามปกติเลย พอเราใส่เบอร์โทรเสร็จนะครับ ก็ให้เรามาดูต่อที่ช่องที่ 5 ได้เลยนะครับ ช่องที่ 5 จะเอาไว้สำหรับระบุว่าอยากให้ coupang เนี่ยมาส่งสินค้าหรือว่าวางสินค้าไว้ให้เราที่ตรงไหนนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะครับ คือมันจะมีตัวให้เลือกหลายอันนะครับ แต่ว่าที่คนใช้กันบ่อยๆ และใช้กันเยอะและน่าจะใช้กันนะครับ ก็คือ อันแรกเลยครับ ให้ติ๊กอันแรกเลยนะครับ ก็คือมุนอัพเพหรือว่าหน้าประตูวางหน้าประตูเลยอะไรอย่างนี้นะครับ อันอื่นก็ไม่ต้องสนใจครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะใช้ให้เขาวางหน้าประตูมันสะดวกที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราไม่อยากให้เขาเอาวางหน้าประตูนะครับ เราก็สามารถเลือกตัวเลือกอื่นได้นะครับ ก็เอาตามที่เราสะดวกเลยนะครับ ว่าเราอยากให้เขาเอามาวางที่ไหนนะครับ มันก็จะมี 1 2 3 4 5 ช้อยให้เลือกนะครับ ก็เลือกตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แต่อันนี้คุณจะเลือกเป็นหน้าประตูนะครับ เพราะปกติก็ให้เขามาส่งหน้าประตูนะครับ ก็กดเข้าไปในวงกลมได้เลยนะครับ จากนั้นก็มาดูที่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่รหัสหน้าตึกนะครับ หรือว่ารหัสเข้าตึกนั่นเองนะครับ ถ้ามีนะครับ ให้เราใส่เข้าไปด้วยครับ แต่ถ้าไม่มีก็ให้ติ๊กในช่องวงกลมสีแดงนะครับ ว่าไม่มีรหัสเข้าตึกนะครับ การที่เราใส่รหัสเข้าตึกเนี่ยก็เพื่อที่ว่าให้ coupang เนี่ยสามารถเข้าตึกมาส่งของให้เราที่หน้าห้องของเราได้นะครับ คือถึงหน้าห้องเลยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยของก็จะเข้ามาส่งที่หน้าประตูห้องเราไม่ได้นะครับ พูดง่ายๆคือ coupang เขาจะเข้าตึกของเราไม่ได้นั่นเองครับ แล้วเราก็กดสีน้ำเงินเลยครับ กดในวงกลมเลยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วมันจะขึ้นมานะครับ ว่าให้ตรวจสอบนะครับ ว่าที่อยู่เราเนี่ยถูกต้องหรือยัง ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ก็ให้เราติ๊กในวงกลมสีแดงนะครับ เพื่อเป็นการระบุว่าเราจะใช้ที่อยู่เนี้ยเป็นที่อยู่หลักนะครับ ในครั้งถัดไปก็จะเป็นที่อยู่นี้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กก็คือ อาจจะใช้ที่อยู่อื่นเป็นที่อยู่หลักประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดตกลงได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ มีชื่อมีที่อยู่มีเบอร์โทรเราให้ครบเลยนะครับ และทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปดูตรงหน้าข้อมูลส่วนตัวเรานะครับ ว่ามีที่อยู่ของเราขึ้นหรือยังนะครับ ก็กดกลับไปเลยครับ กลับไปที่เดิมนะครับ พูดง่ายคือไปเริ่มต้นใหม่เหมือนตอนแรกก็ได้ เพื่อจะเข้าไปดู ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับว่าที่อยู่ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว จากตอนแรกที่ไม่มีที่อยู่นะครับ ตอนนี้ที่อยู่ก็ขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับ ซึ่งการสั่งซื้อของใน coupang คุณก็ได้ทำคลิปอธิบายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ใน YouTube นะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปดูค่อยๆทำตามนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ